ค่ะเด็กๆ คุณครูเมย์ก็จะมีหนังสือฝึกทักษะมาให้เด็กๆได้ฝึกความรู้กันอีกนะคะ ก่อนอื่นคุณครูเมย์จะพาเด็กๆร้องเพลงเคลื่อนไหวร่างกายสักนิดนึงก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำฝึกทักษะกันนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย เดี๋ยวคุณครูเมย์จะทำให้เด็กๆดูก่อนนะคะ พร้อมแล้ว สั้นสั้นสั้น ยาวยาวยาว สูงสูงสูง เตี้ยเตี้ยเตี้ย short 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 long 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 tall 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 short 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 ได้ไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆทำอีกครั้งหนึ่งค่ะอ่ะเด็กๆพร้อมแล้วเรามาทำไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สั้นสั้นสั้น ยาวยาวยาว สูงสูงสูง เตี้ยเตี้ยเตี้ย short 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 long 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 tall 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 short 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 โอเคไหมคะ เด็กๆเข้าใจไหมลูกก็คือ สั้น ยาว สูง แล้วก็เตี้ยนั่นเองค่ะ คุณครูเมย์จะให้เด็กๆฝึกทักษะการสังเกตโดยเปรียบเทียบนะคะว่าสิ่งไหนที่สั้น สิ่งไหนที่ยาว หรือว่าสิ่งไหนที่สูง และสิ่งไหนที่เตี้ยนะคะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆดูหนังสือฝึกทักษะของเด็กๆ Math นะคะ เล่มสีส้มกันเลยค่ะ เด็กๆทำกันไปหลายหน้าแล้วใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปดู ในหนังสือหน้า สิบสาม กันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเปิดมาหน้า สิบสาม นะคะ เด็กๆสังเกตเลขหน้าอยู่มุมล่างขวามือตรงนี้ค่ะนะคะ หน้า สิบสาม ของเด็กๆ มาเจอกับจำนวนสิ่งของนะคะ แล้วก็มีตัวเลขนะคะ เลขก็จะมีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่นะคะ ให้เด็กๆจับคู่โยงเส้นค่ะ เริ่มนับที่ไม้กวาดกันเลยค่ะ ไม้กวาดมีจำนวนเท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง สอง เด็กๆก็ลากเส้นมาที่เลขสองได้เลยนะคะ ดูภาพถัดมากันเลยนะคะ ร่มค่ะ ร่มมีจำนวนเท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง สอง สาม นะคะ เลขสามยึกยักเหมือนกับใบหู เด็กๆรู้จักและเด็กๆลากมาคู่กันได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ รูปภาพถัดมานะคะ ก็จะเป็นแจกันนะคะ มีเท่าไหร่นะ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ มีใครรู้จักเลขสี่เหมือนเรือใบบ้างเอ่ย เมื่อเด็กๆรู้จักแล้วเด็กๆก็ลากเส้นเองได้เลยนะคะ ชึบ ต่อมาค่ะ ภาพถัดมาก็คือเก้าอี้โซฟาค่ะ มีจำนวนเท่าไหร่เอ่ย ง่ายมากเลย เด็กๆรู้จักเลขหนึ่งกันแล้วเด็กๆก็ลากเก้าอี้โซฟาไปที่เลขหนึ่งได้เลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆลากเส้นเสร็จแล้วเราก็มาดูจำนวนเลขอะไรเอ่ย เลขสามนะคะ เขาให้เด็กๆเขียนเลขสามลงไปในช่องว่างสีขาวที่เขากำหนดให้นะคะ พร้อมแล้วเด็กๆเริ่มเขียนเลขสามกันได้เลยค่ะ เริ่มจากโค้งเข้า แล้วก็ถอยหลังออก แล้วก็วนเข้าไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เด็กๆฝึกเขียนได้เลยลูกโค้ง เข้าแล้วก็ถอยหลังออก แล้วก็เข้านะคะ โค้งเข้า ถอยหลังออก แล้วก็เข้านะคะ ต่อมา โค้งเข้า ถอยหลังออก แล้วก็เข้านะคะ นี่คือเลขสามค่ะ เด็กๆเขียนหลายๆครั้ง เด็กๆก็จะเก่งนะคะ เลขสามโค้งเข้า ถอยออก แล้วก็เข้านะคะ โค้งเข้า ถอยออก แล้วก็เข้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ โค้งนะคะ เข้า แล้วก็ถอยหลังออก แล้วก็เข้า เพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆก็จะเขียนเลขสามได้เก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูหนังสือในหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เมื่อสักครู่นี้คุณครูเมย์ให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกาย โดยพูดคำว่าอะไรเอ่ย สั้น ยาว สูง เตี้ย short long tall and short ใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตหน้าสิบสี่เลยค่ะ มีเด็กผู้ชายนะคะ ถือผ้าที่มีผืนเป็นยังไงเอ่ย ยาว แล้วก็ทำไมคะ สั้น ฉะนั้นเด็กๆค่ะ โยงจับคู่นะคะว่าผ้าสองผืนนี้ระหว่างผืนสั้นกับผืนยาว เด็กๆควรจะนำมาใส่ไว้ในตะกร้าใบไหนให้เหมาะสมนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆหยิบสีขึ้นมาได้เลยค่ะ เราก็จะเริ่มจากผ้าผืนเล็กก่อนนะคะ ผ้าผืนเล็กเราก็จะนำมาใส่ในตะกร้าผืนใหญ่ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องนำไปไว้ในตะกร้าเล็กเหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะ ผ้าผืนใหญ่นะคะ เราก็ต้องนำมาไว้ในตะกร้าที่ใบใหญ่นั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยเด็กๆลากเส้นตรงมาได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ short long ของเด็กก็เสร็จแล้วในหน้า สิบสี่ นะคะ ถัดมานะคะเด็กๆค่ะหน้า สิบห้า ค่ะ เขาให้เด็กๆสังเกตค่ะ เด็กๆดูดินสอนะคะ เริ่มจากสั้นนะคะ ก็คือ long longer longest นะคะ short shorter shortest นะคะ ไม่ยากเลย เขาก็ให้เด็กๆค่ะ เรียงลำดับนะคะ เริ่มจาก long นะคะ long ก็คือเป็นลำดับที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ปานกลางนะคะ เป็นลำดับที่สอง แล้วก็สั้นนะคะ เป็นลำดับที่สาม เด็กๆสังเกตเชือกเลยค่ะ เชือกเส้นไหนที่มีความยาวที่สุดนะคะ เราจะเขียนเป็นเลขหนึ่งค่ะ เลขหนึ่งเด็กๆเขียนได้แล้วใช่ไหมคะ คุณครูเมย์ได้ฝึกให้เด็กๆลองเขียนเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสามกันไปแล้วนะคะ เด็กๆลองฝึกเขียนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขียนเลขหนึ่งลงไปในวงกลมได้เลยชึบแล้วก็ลากยาวลงมานะคะ จากนั้นถ้าเด็กๆสังเกตเชือกเส้นที่สองเลยค่ะ ลำดับที่สองเราจะเลือกเชือกเส้นไหนดีเอ่ย ระหว่างเส้นอันนี้กับเส้นตรงกลาง เด็กๆต้องดูลำดับความยาวนะคะ ยาวมากเป็นลำดับที่หนึ่ง ยาวปานกลางก็จะเป็นลำดับที่สองค่ะ ลำดับที่สองความยาวของเชือกก็จะยาวน้อยกว่าเส้นที่หนึ่ง เส้นที่หนึ่งยาวมาก เส้นที่สองยาวปานกลาง เด็กๆก็เขียนเลขสองหัวโค้งปากเป็ดลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นลำดับสุดท้ายก็คือสั้นที่สุดเลยนะคะ ลำดับที่สามเลขสามยึกยักเหมือนใบหูนะคะ โค้งเข้า แล้วก็ถอยออก แล้วก็เข้า เพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆค่ะ เสร็จแล้วยากไหมคะ เด็กๆต้องฝึกเขียนหนึ่ง สอง สามให้ได้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าคุณครูเมย์จะมาฝึกให้เด็กๆเขียนเลขสี่เลขห้าอีกนะคะ วันนี้เด็กๆเก่งแล้วคุณครูเมย์เห็นแล้วเด็กๆทำได้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูเมย์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ